สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายน 2566 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างของแอตลัส งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้เลข 7 ทุกท่าน 7 ก็ขึ้นไปบนนะครับหวยออก 872 ใบนี้งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วคือใบฝั่งทางขวา 1/7 2566 สูตรของอาจารย์ได้เลข 7 ทุกท่าน มาลุ้นกันครับ 7 จะไปบนอีกไหมหรือว่างวดนี้จะลงไปล่าง มาลุ้นกันเนาะ ตามนี้ครับเลขวิ่งตัวเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนของอาจารย์รามอินทรา เลขเด่นของอาจารย์งวดที่ผ่านมามี 7 เข้าตำแหน่งหลัก 10 นะครับ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 0 2 3 7 9 ทุกท่าน 0 2 3 7 9 ชอบมาสอนอบน ตามนี้ แนวทางของอาจารย์รามอินทรา มาต่อกันที่แนวทางของแอดวีนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่นบนของอาจารย์มีเลข 8 เข้าตำแหน่งหลักร้อย คู่โต๊ดหลุดนะครับทุกท่านส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์ก็หลุด ล่างสุดเลยอาจารย์บอกว่าดับ 1 ก็ผ่านนะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์งวดก่อนประมาณนี้ทุกท่านงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา อาจารย์ให้แนวทางเด่นบนมาที่เลข 4 ครับรอง 7 กับ 9 คู่โต๊ดของอาจารย์ก็มี 4 7 7 9 8 9 4 6 ล่างเด่น 6 รอง 1 กับ 2 คู่ล่างของอาจารย์ก็มี 6 2 6 1 2 9 แล้วก็ 2 1 ล่างสุดเลยอาจารย์บอกว่าดับบน 2 ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของแอดวิ มาต่อกันที่แนวทางของแอดและเด่นอีกสูตรหนึ่งนะครับใบนี้เป็นข้อมูลเด่นบน ได้เลขเด่น 4 ตัวงวดที่ผ่านมา สูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมี 7 กับ 2 เข้า 10 กับเข้าหน่วย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 3 4 6 1 ทุกท่าน 3 4 6 1 ชอบก็รับไปพิจารณานะครับถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้น มาต่อกันที่แนวทางพิกัดบนของแอดออส เลขเด่น3ตัวของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับมีเลข2 2เข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้6 7 8ทุกท่าน6 7 8วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์มารับไป พิกัดบนครับเลขเด่น3ตัว มาต่อกันที่แนวทางเลขมาบน 90% เลขเด่น3ตัวของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข2นะครับ2เข้าหน่วย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้167ทุกท่าน167วันที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ มาลุ้นกันทุกท่าน เลขไหนจะมาบน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดสมนะครับ ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งทุกท่าน ฝั่งทางซ้ายเป็นแนวทางเด่นบน สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้458นะครับ458ใบฝั่งทางขวาเป็นแนวทางหลักร้อยสูตรของอาจารย์ได้4013ทุกท่าน4013ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ2ใบด้านล่างครับฝั่งทางซ้ายเป็นแนวทาง10บน10บนของอาจารย์งวดใหม่ได้3 4 5 6นะครับ3 4 5 6ส่วนหน่วยบนของอาจารย์ได้815ทุกท่าน815ตามนี้ครับแนวทางของแอดสม บางสูตรอาจจะเป็นสูตรใหม่ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง2ตัวบน3ตัวบนแล้วก็แต้มรวมรสนของอาจารย์2ตัวบนของอาจารย์อยู่ตรงนี้3ตัวบนอยู่ตรงกลางแต้มรวมรสนของอาจารย์งวดใหม่ได้6 7 8 0 2 3 6 7 8 0 2 3แคปหน้าจอเอาแล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์คนเพชรสูตรเด่นรสน สูตร2นะครับได้เลขเด่น2ตัว สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้6กับ8ทุกท่านอยู่ด้านล่างสุด6กับ8ครับ มาลุ้นกันตัวไหนจะมาวินจะอยู่ตำแหน่งไหนนำไปเก่งกันดูเนาะ สูตรเด่นรสนนะครับของอาจารย์คนเพชร ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดรสนสูตร2ทุกท่าน ของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ งวดที่ผ่านมาสูตร2ของอาจารย์มีเลข7นะครับ7มาเข้าตำแหน่งหลัก10หวยออก872งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้6793ได้ตัวเดิมทุกท่าน6793ใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่แคปหน้าจอเอานะครับไม่ทันอย่างไร ก็หยุดวิดีโอก่อนทุกท่านแล้วก็ค่อยแคปหน้าจอทีหลังเนาะ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเลขติดรสนสูตร4เลขติดรสนสูตร4งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข7นะครับ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้2460 2460ทุกท่าน ตามนี้แนวทางของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ เลขติดรสนสูตร2แล้วก็สูตร4ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยหนูน้ำสมาย ผมเทียบดูแล้วเป็นสูตรใหม่นะครับทุกท่านสูตรใหม่งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะ หลักร้อยสูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่ได้237ทุกท่าน237จัดไปครับ ส่วนแนวทางแต้ม รวมบนของอาจารย์ยังไม่มานะครับทุกท่านรอก่อนเนาะได้หลักร้อยมาก่อนนะครับ มาต่อกันที่แนวทาง10บนแล้วก็หน่วยบนของ @Pimmy สูตรหลัก10ของอาจารย์ได้0 1 3 4 5 2แล้วก็6 7นะครับ0 1 3 4 5 2 6 7หลักหน่วยบนของอาจารย์ได้1 2 6 7 8 9 0 3 1 2 6 7 8 9 0 3ใครถามหามาแล้วนะครับแคปหน้าจอให้ไวเลย เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้นทุกท่าน ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านเนาะ มาต่อกันที่แนวทางเด่นสนบน V1 เลขเด่น4ตัวของ S18 เมษา งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับมีเลข2หวยออก872งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 1/7 2566เด่นสนบน V1 ของอาจารย์ได้0478ครับ0478ทุกท่าน แนวทางของ S18 เมษา ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ มาต่อกันที่แนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคใบนี้เด่น10บนครับได้เลขเด่นทั้งหมด5ตัว สูตรของอาจารย์ได้3 4 5 9 8ทุกท่าน3 4 5 9 8มาลุ้นกันครับตัวไหนจะมา10บน ใบนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของอาจารย์ระเด่นทุกท่าน คู่โต๊ดของอาจารย์ก็ให้มาตามที่เห็นเลยนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ไปดึงชุดเด่นกันดูทุกท่าน วันที่อยู่ด้านบนสุดเนาะ ถัดมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มี2กับมี7เนาะ งวดใหม่สูตรของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ได้37890กับ142783ทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอเอาไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง10หน่วยล่างของ by k13 สูตรหลัก10ล่างของอาจารย์อยู่ฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์ได้6801234หลักหน่วยล่างของอาจารย์ได้0124567ครับ ตามนี้ทุกท่านจับมัดรวมกันแล้วได้เลขชุด2ตัวตามนั้น ชุดเด่นล่างของอาจารย์ครับ แนวทางของ by k13 มาต่อกันที่หน่วยล่างตัวเดียวของแอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้เลข0นะครับ0ก็มาทุกท่านหวยออก30งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้เลข2ทุกท่านได้เลข2หลัก10อะไรดีครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์สุทธิโชคนะครับ เป็นแนวทางเลขเก็บตกเดินเลขโดยอาจารย์สุทธิโชคงวดที่ผ่านมาเลขเก็บตกมี3กับ7นะครับที่มา3ลงล่าง7ขึ้นบน เลขชุดที่อาจารย์สุทธิโชคเดินมาให้นั้น มีชุด3ตัวเข้าอยู่นะครับ728แล้วก็2ตัวก็มี30ลงไปล่าง72ขึ้นไปบนตรงๆงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่านเลขเก็บตกได้478ครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ1 กรกฎาคม 2566 จัดไปทุกท่านข้อมูลชุด2ตัวก่อนนะครับ ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุด3ตัวขออนุญาตจัดระเบียบแป๊บหนึ่ง ตามนี้ทุกท่านข้อมูลชุด 3 ตัว เด่น 4 เด่น 7 แล้วก็เด่น 8 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ